จีด บ้าง
เอ้ย
Point of Toey สวัสดีค่ะ ฮะ
นะ
อันนี้ก็คือต้องแบบส่งใหญ่
ฮะ
เออ
เพราะวงใหญ่
ทำไมเชียร์เยอะกว่าคลิปอื่นวะ
ชีดูออกนอกหน้านอกตาไหม
ค่ะ
นะคะก็กลับมากับเราอีกแล้วนะคะกับช่อง Point of Toey วันนี้ตื่นเต้นพิเศษไม่ใช่
ตื่น
เนาะ
ว่าคลิปนี้
เต้นจริงๆ
คลิปนี้
ติ๊ก เพราะว่าอะไร
น้องสมบัติของเราค่ะแบ็ค
สมบัติเมทินีเหรอ
สมบัติเมทินีในรอบแบบเกือบ2 ปีนะปีแบบปี
เกือบ 2
ใช่
กว่าๆเกือบ 2ปีเลย
ปีเลยเหรอที่ไม่ได้ comeback นะ
จริง
รู้ไหมว่าคลิปล่าสุดที่เราทำของน้องคือคลิปอะไร
คลิปอะไรวะ
มีจะอะไรนะจีชา
I'm
Going Crazy
นา
crazy I'm going crazy กับ
เหรอ
I love you
ใช่แล้วเราก็ไม่เห็นน้องอีกเลยแล้วก็มีแฟนคลับมาบอกเยอะมากว่าให้เราไปทำ
Reaction น้องย้อนหลังหน่อย
ของ
รายการน้อง
อ๋อรายการน้อง
รายการ
ก็ไปดูมาแล้วแต่ไม่ได้ทำ
Treasure Map
reaction
ต่างๆคือแค่ดูเพราะว่ามันยาวมันเยอะมากเลยอ่ะโอ้
เยอะมากดูก็ยังดูไม่จบเลย
เพราะฉะนั้นก็วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีที่น้องได้ปล่อยเพลงออกมาคือเพลง
อ่ะ ค่ะ
จิกจิน
จิกจิน
นะคะก็คิดถึงน้องอาซาฮีนะคะ
เนาะ สุดๆ
ฮะ คือเพลงอ่ะแอบดูแบบว่า teaser มานิดนึงมันก็แบบ
teaser
feel แบบ
เซอร์ไพรส์นะก็คือ
ฮะเซอร์ไพรส์เลยเหรอ
ไม่ ก็คือปกติอาซาฮีจะเป็น visual แต่ว่าอันเนี้ยเห็น
เออ
teaser แล้วเป็นแบบ center เลย
ประเด็นคือผมดำจ้ารอบเนี้ย
ประเด็นคือหล่อมาก
งงมาก
แล้วก็แอบกระซิบว่าเพลงเขาตอนปล่อยออกมา1ชั่วโมงแรกคืออันดับ1
ฮะ
real time chart บักด้วย
อ่ะ
ไม่รอช้าไปเลย
ไปเลยจิกจิน
คาดหวังคาดหวัง
จิกจิน
จิกจิน
มาก
จิกจินตรา
ฮะ
ใครอะจองฮวานเหรอ
บุลล่า ก็ยังเล่นความ
อ๋อ
ฮะ คือ Treasure เนี่ยอยู่กับจอใหญ่ๆแบบเนี้ยทุก
จองฮวานอ่ะ
MV เลย
โอ้ยหนูจูน โอ้หล่อมาก
ฮะ มีความมิจกา
อุ้ย MV นะก็ลงทุนอยู่นะรถกี่ล้านนั่น
โอ้ยอาซาฮี
โอ้ยนี่ไง
มึงอาซาฮีคือโผล่มาทีไรคือตายหมด
ไม่แล้วคือความแต่งหน้าไม่ได้มีความแบบ
โป๊ะ
หล่อสะอาดนะคือแบบมีความแบบว่า dark dark
ดู
อุ้ย
ด้วยนะ
ดี
อุ้ยชอบคนนี้
เฮยอนซอก เยดำ
อันนี้เป็น main vocal
ใช่เยดำ อุ้ยท่อนนี้ดีมาก โอ้ แล้วจุนซยูอีกแล้วเหรอ
มีความแบบชีวิตกลางคืนเนาะ
เพลงดีนะ
อ๋อ
center เลยเหรอ
ใช่ฉันบอกแล้วดู ตาย
ฮะ
จิกจิน
มันแปลว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ แต่ดูสปอร์ตสปอร์ตโอ้โยชิผมแดงมาเลย
คนนี้ fierce มากเลยอ่ะ
ฮารุโต
แรปต่อเลยโอ้ยนึกว่าจะมี postcard เพิ่ม แต่นี้ first สองแล้วเหรอ
โอ้
ผมแดงแสมากชัดเจน
มึงโยชิหล่อมาก
โอ้
อ๋อ
อุ้ย
มึงท่อนต่อดีมาก
มึงท่าเมื่อกี้ดีมากเลยอ่ะ เปลี่ยนดนตรีแล้วนะเปลี่ยนจังหวะดนตรีแล้วนะ
สนุกเนาะ
ดนตรีตรงเนี้ยดีนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
มาหัวละหนึ่ง อันนี้คืออยู่ไหนอ่ะ
ในห้องเหรอ โอ้
เลิศ
หล่อแบบคุณชายสุด
เฟียส
ๆอุยตอนนี้ดีมากเลยอ่ะเนาะ
เนี่ยบีคอร์ดดีเนาะ เอาดีๆชอบซีนนี้นะซีนที่อยู่ตรงตึกร้างแล้วเป็นแบบ
เนาะ
ความแบบตึกร้างๆแล้วก็ตัดกับจอ LED ใหญ่ เนี่ยสวยมาก โอ้ my god
อุยท่อนฮุกฟังไปเรื่อยคือแบบติดหูแล้วนะ
นี่ว่าชีต้องใส่ beat เพิ่มอีก มัน verse มันคอร์ดสองแล้วว่าแม่
โอ้
อืม
โอ้ยมาชิโฮก็ดี
เข้า beat เลย
แล้วเสียงนิ่งมากเลยนะ
อืม
ทำไมคนนี้หน้า fierce จังเลยอ่ะ
เน้นเสียงร้องมากเลยอ่ะ
ฉันว่ายังไม่ให้เนาะก็ต้องเบรกกันแน่เลย
อะไร
เทเชอร์ โอ้
เลิศ
เพราะสไตล์ Treasure
จริงว่าจะชอบ take beat ตอน Final Chord
อืมใช่ เป็นแถวหน้ากระดานเลย
อืม
นะ เปลี่ยนเลย
ก็เป็นแนว YG นะ
ใช่ใช่
อืม ก้าวตามรุ่นพี่
ใครจบกลางอ่ะ
อ่ะ
อ๋อ
ฮะ
อ่ะให้เกียรติพูดก่อนเลยเริ่มพูดก่อนได้เลย
อ่ะให้เขียนพูดก่อนให้เกียรติ
ก็คือไม่ผิดหวังเนาะตั้งแต่แบบอ่ะเอา
อืม
MV ก่อนละกัน MV
เออ
อืม
ก็คือลงทุนตามสไตล์แบบ
YG
YG
อืม
Treasure เนาะก็คือแบบ
อืม
มาแบบแข่งรถมาแบบว่าสปอร์ตเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก่อนหน้านั้น
อืม
Treasure ก็จะเป็นแนวแบบสดใสเออแต่ Treasure ก็มาแบบสดใสก็สลับแบบ
ที่ว่าช่วงก่อนหน้าเนี้ยที่เราดูมามันเขาจะมีคอนเซปต์เกี่ยวกับเรื่องความรักแบบว่าก่อน
ฟัน อืมอืม
หน้านั้นน่ะคือเริ่มแรกมาเนาะจะเป็นแบบ feel แบบว่า innocent ก่อนแล้วก็
ค่ะ
อืม
แบบพอมีความรักปุ๊บมีความรักก็มี feel bad บ้างมีเพลงเศร้าบ้าง
แบบเพลงอื้มอะไรเงี้ย
อืม
เออ
อืม
แล้วมาเพลงนี้น่าจะเป็นแบบว่า look fierce แล้วแหละ
ลูกเฟียดละ
อืมคือ MV เนี่ยนี่คิดถึงแบบว่า feel หนังแข่งรถต่างๆที่อยู่ในแบบว่าในญี่ปุ่นต่างๆเพราะ
Fast and Furious Tokyo Drift
อ่าใช่
คือไม่ค่อยจะเห็นซีนที่แบบว่าเป็นช่วงกลางวันเลยจะเป็นตอนกลางคืนหมดแล้วก็จะอยู่ในอู่ซ่อมรถเนาะ
ค่ะ อืม
อู่ซ่อมรถที่น้องเขาเต้นรวมกันเออแล้วก็จะมีอยู่ที่ตึกร้างที่มีจอ
ค่ะ
LED ใหญ่ๆแล้วก็จะเป็นแบบ
ค่ะ
feel แบบอยู่บนรถบนถนนขับรถอะไรกันอยู่อะไรเนี่ยก็โอเคนะแล้ว
อืม
อีกซีนนึงมันเหมือนจะอยู่ในไม่เชิงโรงพยาบาลอะมันเป็น feel แบบก็นั่นแหละดักๆเอารถไฟอีกอันนึงรถไฟฟ้าก็
รถไฟฟ้า
อืมอ่าใช่ใช่
ดีรถไฟฟ้าก็ดีแบบมีความ dark
ให้ feel แบบว่าแบบลูกคนรวยลูกว่ะลูกคนรวย
นะ
รวยแต่ว่าแบบว่า
แบบแอบออกมาตันกันเออแบบเป็น
เกเร
อืม
bad กลาง ดึกออกมาแบบ
bad bad เป็นยากุ
ค่ะ
ขับรถเที่ยวแว้น
ซ่า เอ
อืม
ต่างๆโอ้อยู่เป็นแก๊ง
อ ก็อย่างที่บอกว่าแบบก็ตัว makeup เนี่ยก็เก็บรายละเอียดด้วยเพราะก็ไม่ได้เชิงแบบว่าเป็นแบบใส่กิ้งหล่อกั้งเลยก็มีแบบความแบบว่าเปื้อนเป็นแบบ
อ่าใช่
น้ำมันยางต่างๆเท
เท่ๆหน่อย
จระบี
่ จาระบ
ต่างๆ
ี
ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมาก ก็เป็น feel แบบว่าคัดน้องแต่ละคนไป
อืม
เพราะด้วยความ member ก็เยอะ
ใช่ใช่
ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมี
เบอร์เยอะ
เนื้อหาอะไรเนาะ
ซึ่งการคัด airtime ของเขาใน MV ไม่ค่อยแช่นานนะนึกภาพออกไหม
อืมใช่ใช่
ด้วยความที่คนเยอะไงเขาก็จะแบบว่าเออสองสาม
ใช่
แชร์
วิแชร์คัดไปจำเออจำไปให้มันเท่ากัน
timing ให้เท่ากัน อืม
แต่ว่ามีนิดนึงเพลงMV เนี้ยนี่ติงเรื่องแบบ camera work ไม่
ไม่ค่อยว้าวหรอ
ค่อยจัดเหมือนเพลงก่อนอ่ะ อาจจะเพราะว่าตัวเพลงมันไม่ได้ beat แรงเหมือนเพลงก่อนหน้า
อืมพอเริ่มมา
อาจจะแบบเน้นแบบว่าแบบ ซูมเข้าซูมออกให้มันแบบเน้นจังหวะมากขึ้น
ดูตื่นเต้นเร้าใจให้ feel เหมือนรถ
มัน
อืม
แข่ง
ไม่ได้แบบ
ใช่
มันจะมีซีนหนึ่งแค่ที่เขายืนเรียงกันเป็นแถวแล้วก็หมุนใช่ไหม
หน้าห้องใช่ไหมแล้วก็หมุน
อืมอืม
เอออันนั้นน่ะได้อยู่
อย่างเงี้ย อืม
ใช่ใช่
แต่ว่าอื่นๆก็เบาๆ
อืม
อืม
แต่ว่าอ่ะตัวเพลง
อ่ะ
ตัวเพลง
สักหน่อย
ฉันว่ามีท่อนติดหูหลายท่อนนะแบบท่อน
อืมตุ๊ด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 
พี่ก็ <laughs> พี่คอร์ดหรือว่าท่อนที่แบบ you are the one get hurt อะไรเงี้ยก็คือแบบติดหูเลย
ท่อนไหนวะ
ก็ท่อนแบบก่อนเข้าฮุกไง
อันนี้ฟังครั้งแรกใช่ไหม
ฟังครั้งแรก
อ่า ก็อย่างที่บอกว่าเอาชื่อเพลงไปร้องเลยเป็นท่อนคอร์ดก็คือจิกจิน
อืม อ่าจริง
ซึ่งแปลว่าอะไรคอมเมนต์บอกเราหน่อย เกี่ยวกับการแข่งรถหรือเปล่า
แปลว่าพุ่งตรงไปแบบพุ่งตรงไปหา
อ้า
เอ้ย
ว มีหลังไมค์บอกว่ามีแบบ อ๋อ เพราะเขาแปลตอนร้องว่าจิกจินว่า straight ไงแปลว่า
ๆอ๋อแบบพุ่งไปหา
ตรงไป
พุ่งตรงไป
คนอ๋อเหมือน MV ไงก็เลยแบบรถไฟฟ้าบนรถก็แบบพุ่งตรงไปหาแบบ
เออ
มีแต่ทางตรงอย่างเดียว
ใช่ อื
จิก
แล้วพอตรงแล้วหัก
ม
จีน
เลี้ยวเพราะว่าแบบพอเจอเธอแล้วแบบ drift drift drift
อ๋อ
อ๋อ
เออ
สรุป
เข้ามาเข้ามา
เข้ามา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 
เข้ามาเข้ามา
สุใครดู
อ๋อ
สรุปใครดูใครดู
ก็คือสรุปเลยว่า ก็คือขับรถเนี่ย พอเจอเธอปุ๊บเลี้ยวเลยแบบ
พอเจอเราแล้วเลี้ยวเลย
หักศอก
เออ
พอเรา
เลย
เลยเป๋เลย
ก็คืออาซาฮีเจอนี่
เพราะไม่เพราะว่า
อาซาฮีเจอนี่ไม่ใช่เลี้ยวเข้าหานะเลี้ยวหลบ
เออใช่ อ่ะ เพราะว่าเธออยู่ตรงนั้นแล้วก็บอกว่าไปด้วย
ไปด้วยอาซาฮีแบบเลี้ยวหลบเลยละกันเท
อ๋อ
นะคะอ่ะตัวเพลงอะไรอย่างที่บอกว่าชอบท่อนคอร์ดนะแบบมันเน้นเนื้อเพลงแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ที่จริงอะแอบหวังว่าจะแบบว่ามี post chord ที่มันเป็นแบบ take beat
เออ
แต่ว่าก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่าก้าวตาม
อืม
รุ่นพี่
แก๊งพี่สาวก็คือแบ็คพิงที่จะไปแบบบูมบามเบ้งกันตอน
โอ้โห
final chord เลย
ค่ะ
มันบอกว่าอัดไปอัดเต็มตรง
ใจจัดเต็ม
อืมตอน
จิก
เลย
ท้าย
จีดรุดจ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 ุด
จุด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 ดุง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 
อืม
ก็เป็นแนวไม่จริงๆก็เป็นแนวของน้องอยู่แล้ว แต่ว่าคือก่อนเพลงก่อนหน้าเนี่ยน้องจะ take beat ตั้งแต่
ๆอ่าใช
คอร์ดเลยแต่ว่าเพลงเนี้ยมันให้
่
feel เท่ feel fierce เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีแบบ
อืม
จีดดุด
เนี่ย
ดุดดุดบ้าง
แต่ฉันแอบตลกอยู่นิดนึงนะ
ตัด อะไร
ตอนที่เป็น choreograph ที่เป็นท่าอย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้อะไรสักอย่าง
เออเห็นไหมเห็นไหม
ไม่
ตอนท้ายเหรอ
ตลกตั้งแต่Jingle Bell ละ
อ๋อ
ไม่เรา
อย่าแกล้งน้อง
ได้อยู่
เออ
<laughs> สะกดจิต ใครสะกดจิต
ใครสะกดจิต แต่ได้อยู่หมายถึงว่าฉันเดานะว่ายอดอัลบั้มน่าจะกระโดดจากอัลบั้มก่อนพอสมควรเพราะว่า
อืม
เพราะมันยาวนานมากนะการรอคอยครั้งนี้
ขายดีอืม ใช่
แต่เราไม่ได้เช็คเลยนะว่าตอนนี้ยอดบั้มน้องเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกเหมือนเดิม
เนาะ อ่ะอีกนิดนึง costume ปังมาก costume ดี
เอา costume คือดี
800,000 เอายอดอัลบั้ม
มาก
วันแรก
800,000 มี
ฮะ
ฮะ
แล้วมีคนบอกแล้ว
พีเหรอ
เปิด
ยอดเปิด
ยอดตอนนี้
เปิดที6 วันแรก800,000แล้วป่ะ
เธอ800,000
แรงมากเทียบเท่านะ
เทียบเท่า
เทียบเท่า
เทียบเท่าอะไรไม่พูดแล้วกัน
อ่ะ
อ่ะ
ก็ถือว่าแบบ
ก็ถือว่าเต็มภาคภูมิแล้ว comeback รอบนี้
อื ม สมศักดิ์ศรี
ไม่ตายไม่หายไม่จมแน่นอน
ขอให้ทางค่าย support น้องไปอีก
ตอนโปรโมท
อย่าแบบปล่อยปละละเลย
ปล่อยนาน
ต่างๆนิดนึงเนาะ
เออใช่ พยายามแบบให้น้องขึ้นเวทีโปรโมทเยอะๆเพราะว่า
ค่ะ
เสียดายอ่ะเอาตรงๆว่า
เออ อยากเห็นน้องเยอะๆเอาง่าย
ไม่อยากให้ไม่คือเราอยู่มาหลาย
โอ้
gen แล้วมันก็จะมี feel แบบว่า
อันนี้อยู่ตั้งแต่ gen ฮอต บาดาอะไรพวกเนี้ย
ฮะ
FES
ไม่เราก็เห็นแบบหลายๆวงที่แบบพอดังแล้วแต่แบบก็เอาน้องๆมาดองบ้างต่างๆไม่ค่อยได้ออกงานโปรโมทต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยน้องก็กลับมาแล้วก็
โอ้
เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะในการโปรโมทอัลบั้มนี้ให้แบบว่าปังปุริเยต่อไปในภายภาคหน้านะคะ
ๆค่ะ อืม
สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของน้องๆสมบัตินะคะก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราใต้คลิปได้นะคะว่าเฮ้ยนอกจากที่น้องจะมาขับรถกันแล้วเนี่ยมันมี something อะไร
ใช่ เอออะไรอีก
ค่ะ
ในนี้อีกนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะและถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปนี้ของเรานะคะก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเราได้เลย
อืม ค่ะ
นะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเกิดพวกเราพูดตรงไหนที่ผิดใจหรือว่าไม่เหมาะสมก็ขออภัยมาทันที่นี้ด้วยนะคะ
ขออภัยด้วยนะคะกับ Jingle Bell นะคะเมื่อกี้
ขออภัยด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะเราจะกลับมาการ reaction วงไหนกับเพลงอะไรนะคะฝากติดตามด้วยนะคะกับช่อง Point of Toey สำหรับวันนี้นะคะเราลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
Point of Toey No no no.
ฮะ จริงๆเลยก็ได้มั้งจ
จ
ริ
ริง
งๆ
직진.
직진 너에게로 직진 직진.